ตอนนี้เราอยู่กันที่คุ้งกระเบน
ใช่ หน่วยสาธิตเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำอ่าวคุ้งกระเบน
เราให้ปลาฉลามสองกระป๋องแล้วเนาะ
ตรงนี้ก็จะเป็นฉลามเลยแหละฉลามหัววาฬ
เอออันนี้อันนี้ฉลามตัวใหญ่นี่ฉลามตัวใหญ่
อ้าว
มาแล้วกินแล้วกินแล้วนี่ไง คีบโผล่มาเลยอ่ะ
แล้วมันก็หมุนเป็นวงกลมแล้วมันก็กินของมัน
โอ้ยให้อีกให้อีกให้อีก
สามตัว
สามตัวเลยอ่ะปลาไปดูดิ
สามตัว
โอ้ย โอ้ยมันหมุนเป็นวงกลมเลยอ่ะเออดูดูทำดูทำอุ้ยตัวนี้ใหญ่
โอ้ย
เดี๋ยวมาตัวนี้ใหญ่ เราตกไปมันกินแน่เลยอ่ะ
เฮ้ยมีเหาฉลามด้วยป๊าป๊าเห็นป่ะ
ฮะ ตัวอะไร
เหาฉลาม
เอ้ยเหาฉลามเหาฉลาม
น้องนายพาเที่ยว
เอาน้ำมาหยิบปลาได้เลยค่ะหยิบปลาได้เลย
เอาอันไหนไปให้ฉลามเอาอันนี้นะ นี่ปลาเล็กปลาน้อยเราจะเอาปลาน้อยๆอันนี้ไปให้ใครคะ
มาสะอาดไหม
ปลาฉลามน้อยด้วยแต่มันตัวใหญ่มากเลยเนาะ
ฉลาม
เก่งเป็น
ตอนนี้เราที่อยู่ที่
แกะ
หน่วยสาธิตการเลี้ยงสัตว์น้ำอ่าวคุ้งกระเบน มันมีทั้งปลาฉลามมีทั้งเต่ามีเยอะแยะเลยไปแล้วเราไปดูกันดีกว่า
เราเราไปดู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 
ลงแล้ว
ลมแรงมากเลยเนาะอากาศดีมากเลย
อันนั้นอันนั้นคือร้านอาหารใช่ไหมอันนี้ร้านอาหารหมดเลย
อ่ารีสอร์ทร้านอาหารอยู่
รีสอร์ท
เต่าทะเล
ไหนดูซิมีตัวอะไรบ้าง
ท้องมันเหลือตรงท้องมันเอออย่างนั้นแหละ
อืมใหญ่เลย อืมเอาอีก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 
โอ้ ย เอาอีกดังตุ๊บเลย
ดังตุบไว้
เฮ้ยเนื้อมัน
เนื้อมันอ่ะ
เอาตรงท้องมันเหลือตรงท้องมัน
เอาเอาดังท้องมัน
โอเค
อืม
ไม่ได้อ่ะ
ได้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 อ่ะเอาตัวอื่นตรงท้องมัน
ได้สิทำไมทำได้ ทำไมทำได้
อ่า นะ โอ้โหโอ้โหมันสีแดงเห็นไหมไหมมันสีแดง
อืม ตัวใหญ่ไหม
กับปลาอะไร
เออกับปลาลายจุด โอ้
อืม
ยไปเราไปให้บ่ออื่นบ้าง
เอาบ่ออื่นบ่ออื่นตามไปตามไป ขึ้นอ่ะ
เมื่อกี้ปลามันโฉบมากินแบบว่าแนวตั้งมาเลยอ่ะ
จริงไหม
เออตัวลอยขึ้นมาทั้งตัวเลย
เออลองเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ อ่ะโอ้
ว้าวเห็นป่ะเนี่ยมันดิ้นขึ้นมาอย่างเงี้ย
น่ารักไหมคะน่ารักไหมคะ
อ่ะมันตัวลอยขึ้นมาเลย
มันตัวลอยเอาว่ายเลยอ่ะดูเต่าอ่ะมันน่ารักอ่ะตัวเนี้ย
เออเออ
ตัวนี้มันน่ารักอ่ะดูหูมันโตเห็นไหมเห็นไหมลูก
ไม่รู้เนี่ย ก็เขาน่ารักอ่ะก็เขาน่ารักอย่างนี้แหละ
โอ้ย
เต่าก็น่ารักอย่างนี้แหละ
โอ้ยดำผุดดำผุดน่ารักน่ารักไหมลูกเห็นเต่าไหมคะ
ตัวใหญ่กว่าเอมาอีกอ่ะ
โอ้ยมาดูตัวใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่ไหมใหญ่กว่าเอมาอีกไหม
ใหญ่กว่าไอ้ไม้เนี่ย โอ้ดูมันว่ามัน
มันอยากออกไปข้างนอกมั้ง
เออหนูตัวเล็กก็ตามมาละ
อันนู้นตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวเล็กมาละ
อันนู้นตัวเล็กต้องมาเห็นตัวเล็กไหมคะ
แล้วมันว่าเร็ว
มันว่าเอาดำลงมาอีกแล้ว
แต่ตัวใหญ่น่ารักอะ
ตัวใหญ่ก็ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ น่ากินไหมน่ากินหรือน่าเลี้ยง เหรอ
อืม
เฮ้ยตัวเล็กมันว่าเร็ว
ตัวเล็กว่ายเร็วเนาะ
อืม เฮ้ยเราโยนให้มันอีกตัวหนึ่งดีไหมเอาปลาให้มันอีกนิดอีกนิดนึงกันดีไหม
เอาไหมเอาเอาปลาให้มันอีกสักตัวไหม
ลองโยนดูไหมเอาไหม
มันไม่กินอ่ะมันเป็นการกินพืช
อ๋อใช่มันกินพืชเอาไปต่อไปต่อไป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 
อ๋อเหรออ๋อโอเค ดูฉลามกัน
ให้มัน ใหญ่มากเลยมาโยนให้มันออมโยนก็ได้
เดี๋ยวพี่อ่ะน้องไม้น้องไม้ชี้ให้มันหน่อย เดี๋ยวต้องวิ่งมาก่อนลูก
เอาโยนให้มันเลย พอน้อยมาโยนปลาให้มันมันก็มากินทันที โยนอีกโยนอีกเดี๋ยวก็มาอีกเดี๋ยวก็มาอีก อ่ะเดี๋ยวก่อนเราให้ตัวใหญ่ก่อนให้ตัวใหญ่ก่อนอันนี้ตัวเล็ก อันนี้ตัวเล็ก นี่ปลาเรียกปลาค้างคาว ต้องให้ปลาหลามตัวใหญ่ดีกว่าตัวใหญ่กว่านี่ไงตัวใหญ่กว่าปลาอีกเนาะ ไอ้ไม้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโยนเลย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  กินเปล่ากินเปล่า กินจริงๆ ใหญ่ กินกันไปแล้ว อุ้ยตัวใหญ่อะ โยนเรื่อยๆโยนเรื่อยๆเออ นี่ไงกินแล้วกินแล้ว เลี้ยวมาไหม ไม่เลี้ยวอ่ะโยนอีกเดี๋ยวก็มา
อ่ามันไม่เห็นน่ะอ่ะมามามาฉลามมา
กินเลย
โอ้มาแล้วมาแล้ว
ใช่ไหมใช่ปลาฉลามไหม ใช่ นี่หอยหอยอันนี้พวงพวงคือหอย เราเลี้ยงหอย
เอาคุณก็เป็นมันเป็นอย่างนี้แหละ
เออเป็นอย่างเงี้ยแหละ นี่อ่าวคุ้งกระเบน ไปดูปลาหลาม บ่อไหนดี
สามของลูก
คนละบ่อกันเอาสี่ตรงเนี้ยสี่บ่อเลย
เหรอ
อืมสี่บ่อเลย
โอ้
ไหนอะไหนอะไอ้ไม้ให้มันเลย
ไอ้ไม้คีบให้มันเลย
ให้เลยให้เลย ปลาฉลามหัวบาตร ให้เลยให้เลย
เออนี่มาแล้วมันมาแล้วไอ้ไม้โยนแล้วโยนแล้ว
โยนเลยโยนเลย
นี่มันอยู่ตรงนี้ ไปแล้วมันจะกินแล้ว
อืมกินแล้วนี่ไงตัวเบลเลอร์เลย อืม ไปแล้วกำลังไปหาน้องไม้แล้วนึงไง อุ้ยอุ้ยโอ้ยหมดเลย โอ้ย อุ้ย ดูสิดูสิ โอ้ ไอ้ไม้ให้มันกระโดดไปเลยได้ไหม งาม อร่อยไหมถามมัน โอ้
เออเขาแค่เห็นว่ามีปลาตัวใหญ่แบบฉลามเขาเข้าใจ เหาฉลาม
ใช่ใช่เหาฉลามก็คือเป็นเป็นสัตว์ที่เกาะฉลามอยู่
มันไปเกาะหลังฉลามมันใหญ่มันไม่อยากว่ายอ่ะมันก็ไปเกาะหลังฉลามว่ายเที่ยวเอง
ใช่มันไม่ใช่ลูกฉลามนะ
อ่ะไอ้มาเก็บคืนมามา
แล้วเดี๋ยวไปคืนพี่เขา
แม่ตอนที่เมื่อกี้ตอนที่เห็นเหาฉลามเห็นไหมแล้วเราให้อาหารแล้วปลาฉลามมันหมุนหมุนมากินใช่ไหมเหาฉลามมันกิ้งตกหลังด้วย
กิ้งตกหลังอ่ะ จะมามันตกแอกเลยเปล่าเหาฉลามอ่ะ
เพิ่งเคยเห็นว่าเหาฉลามมันหงายท้องอยู่บนหลังฉลามอ่ะ
สีขาวอ่ะ
เออมันคือท้องปลาแล้วมันก็กิ้งตก
อ๋ออันนี้เป็นข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบของโครงการครับ โครงการในหลวง เอาเอาเอาสาหร่าย
เอาสาหร่ายแล้วกันเนาะ
เออกุ้งนี่กุ้งจริงๆเลยใช่ไหม ผมว่าแพ้กุ้งอะดิกินไม่ได้ฟักทองเหรอฟักทองอันหนึ่ง
มาชอบกิน
ฟักทองไม่แพ้
สาหร่ายไม่มีปลา
ผมแพ้แพ้อาหารทะเลไง ครับ ก็น้ำเปล่าขวดหนึ่ง โอเคผมเลยครับผม เอามาดูตัวอะไรมั่ง ปลาดูปลาปลากระเป้าไหม สนใจเรื่องปลาปลากระเป้าไหม นี่นี่ปลาปลากระเป้าปลาพามาจู นี่ปลาปลากระเป้าใช่ไหม อุ้มดูเลยเหรอ เอามาอุ้มนี้ หมุนตัวนิดนึง อุ้มดูเลยทีนี้ อุ้มตัวใหญ่
สวัสดีค่ะพระเจ้าที่ไหน
ปลาปลากระเป้าจริงๆ ใช่ไหมใช่ปลา
ที่ไหนที่ไหนคม
แหลมคมสุดๆแล้วอันนี้ก็เป็นปลาหมึกตายแล้ว ปลาหมึก หอยไงหอยแหลมๆไง หอยแหลมๆ
แต่แล้วแม่ไม่ใช่น้องไม่
อันนี้ปู ปูตายแล้ว เขาเอามาดองไว้ไงดองไว้ให้เราดูนะฮะ เราไปเดินป่าชายเลนกันต่อดีไหม อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนก่อนบ๊ายบายทุกคนเนี่ยบ๊ายบายกล้องก่อนเลย บ๊ายบายขอไปเดินป่าชายเลนกันต่อนะคะ บาย เปิดแปดโมงครึ่งถึงหกโมงถ้าเกิดเขาบอกคุณลุงบอกว่าถ้าเกิดใคร อยากมาลูบหัวปลาฉลามต้องมาตอนเช้าเช้าเพราะมันจะหิว อย่างเรามาตอนเย็นอย่างวันนี้มาตอนเย็นมันอิ่มแล้ว
น้องนายพาเที่ยว